วิธีแรกในการรักษาอาการซึมเศร้านะครับที่ผมรู้สึกว่าง่ายแล้วก็ได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือการเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองนะครับมีหลายเคสมากนะครับที่ผมได้ให้คำปรึกษาแล้วเขาก็สามารถหายจากอาการซึมเศร้าได้เพียงแค่ออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ได้แบบออกกำลังกายแบบเหยาะแยะนะออกกำลังกายแบบจริงจังเลยออกแบบให้ได้เหงื่อเลยออกให้เป็นกิจลักษณะเลยเหมือนร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมาเลยเนาะเพราะว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนนะเพราะว่าเมื่อเราออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีแรงซึ่งเมื่อเรามีแรงแล้วเนี่ยแทนที่เราจะใช้ชีวิตแบบนอนอยู่กับที่เราก็จะอยากออกไปทำอะไรซึ่งมันก็ส่งผลกระทบเป็นระบบอะตั้งแต่ตอนแรกพอเราไม่มีแรงเราก็เลยไม่ทำอะไรพอเราไม่ทำอะไรเราก็รู้สึกเฉื่อยรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเราก็ยิ่งซึมเศร้าหนักกว่าเดิมเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มหันมาดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยจากที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในชีวิตเนี่ยมันมีเริ่มมีสิ่งเล็กๆสิ่งนึงเนี่ยที่ที่เรารู้สึกได้สัมผัสได้ว่าเออมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นการขัดแย้งกับอารมณ์ของโรคซึมเศร้าก็คือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยในชีวิตเนาะซึ่งการที่เรากลับมารักตัวเองเนี่ยกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการออกกำลังกายหรือ กินข้าวที่ดีการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยมันก็เป็นก้าวเล็กๆเนาะที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ยอยู่ในอำนาจเรานะเราเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ต่อให้ตอนนี้เราเราซึมเศร้าเรารู้สึกไม่ดีก็ตามแต่ว่าเราก็ยังมีอำนาจเราก็ยังทำอะไรได้เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นคือผมก็ไม่รู้จะเน้นย้ำยังไงนะเรื่องสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราทำ ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างจริงจังเนี่ยเราเราอาจจะหายจากอาการซึมเศร้าเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยคือผมก็อยากจะเน้นย้ำว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ย คือว่าจะหายหรือไม่หายเนี่ยมันแค่ขึ้นอยู่กับว่า เราเราทำจริงเปล่าเราเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าคือถ้าเราเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมเราออกกำลังกายเหยาะแยะเราแบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเนี่ยผลมันก็เหยาะแยะมัน <laughs> ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเน้นย้ำนะว่า เออถ้าฟังแล้วเนี่ยทำจริงเนี่ยมันก็ได้ผลจริงก็แค่นั้นเลยเนาะ